สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาผัดกระเพรา แบบบ้านๆนะครับ ก็อันนี้ข่านะครับ ไปขุดมาเมื่อกี้ เราก็เอามาซอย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 ใส่ เอามาตำรวมกับหอมกระเทียม พริก นี่กระเทียมเมื่อกี้หอมอันนี้พริก แล้วก็ใส่มาตำตำตำ ตำเพื่อที่จะให้รสชาติกลมกล่อมแล้วก็มาหั่นเนื้อหมูนะครับ อันนี้เป็นเนื้อหมูซื้อมาจาก ห้างเทสโก้โลตัสกันทรลักษ์นะครับผม นี่พอเราหั่นเสร็จนะครับผม แล้วก็มาจุดไฟ อันนี้ผัดแบบไร้น้ำมันนะครับคือไม่ได้ใช้น้ำมันเลย อันนี้ในสเต็ปของผมนะครับสไตล์นี้ แบบผัดไม่ใช้น้ำมัน อันนี้ใส่น้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวแล้ว
ขั้นตอนสุดท้าย
นี่ ลืมถ่ายตอนปรุงนะครับ อันนี้ก็ถ่ายตอนใกล้เสร็จแล้ว ก็ทำคนเดียวด้วยครับนี่ครับผัด พาหลานๆมากินครับผม กับหลานๆแล้วก็พี่สาว นี่ก็คลุกๆใส่กะเพราขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใส่กะเพราคลุกๆเตรียมเสิร์ฟ เดี๋ยวอบไว้สักพักหนึ่ง สักนาทีสองนาที พอถึงเวลาก็ปิดแก๊ส ปิดแก๊สปุ๊บเปิด แล้วก็ตัก อันนี้ตักให้พวกพี่ๆหลานๆก่อน จานนี้จะเห็นรอย มันเหมือนจานไม่ได้ล้างไม่ใช่นะครับ เป็นจานที่ตักแล้วลืมใส่ใบกะเพราแล้วก็ไปเก็บใบกะเพรามาใส่ใหม่แล้วก็ถ่ายใหม่นะครับ นี่นะครับ ก็เอาไปไว้ให้พวกเขาส่วนผม นี่เห็นรอยจานคือมันตักไปแล้วขาดอะไรวะเอาขาดใบกะเพรา นี่ครับ ตักโอ้โหโคตรอร่อยเลย สุดยอดฝีมือนี่โอ้ นี่ข้าวแล้วก็ผัดกะเพรากินแค่นี้ครับ
กะเพราของกู
อืม อืม
เหมือน
ขัดจังหวะ ไงบ้าง
สำหรับหนูจะเผ็ด
ฮะ
สำหรับหนูจะเผ็ด
สำหรับหนูจะเผ็ดอร่อยไหมล่ะ
อร่อย
โอ้โห ดูนะครับ อร่อยครับเดี๋ยวครับหลานบอกว่าเผ็ดอ่ะเจ๊ไก่ เจ๊ไก่ไม่รีวิวเกษรารีวิวไหม ไม่รีวิว
เป็นอะไรยังไม่ได้แปรงฟัน